ปลูกมานั่นกับฝนตก จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วกันเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดมาแล้วปลูกแตง ปลูกแตงสองมาใส่ดีดีพี่น้อง มันตกมาใส่แต่ว่ากับว่าดีดอกมันแก็บเนาะค่ะเนาะแก็บ โอ้ ให้ก็เอาตัว จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วค่ะเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดมาแล้วปลูกแตง ปลูกแตงสองเนาะ ปลูกหลายบ่ได้ ที่เกิดเบียร์ว่าไง ปลูกเที่ยวไว้กัน มันนั่นกัน ตกใส่กันนี่ต้นนี้ โอ้ ให้ก็เอาตัว
อืมคนขี้ปากเนาะ ผักอะไร
หญ้าก็แห้งแห้ง จะได้เสียหญ้าออกพี่แกทั้งปนกันไร งับไปเรื่อยๆเนาะกล่องหอยมันสิตั้ง จ้าสิลงคลิปยังเนาะค่ะเพื่อนๆเลยเอาคลิป <laughs> ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ทำนี้จ้าเพื่อนๆขอบคุณค่ะ ตกใส่กันนี่ต้นนี้ สองแถวกับเพื่อนๆ ที่แรกว่าที่ปลูกบักพริกเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากปลูกแตง <laughs> ควรกับปลูกบักพริกนะคะ ก้นไว้แล้วเนาะ จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วค่ะเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดไว้แล้วปลูกแตง ปลูกแตงสอง ปลูกมานั่นกับฝนตก ให้ก็เอาซะ ปลูกเพี้ยไว้กัน มันนั่นกัน มื่อนี้ก็ที่ปลูกแค่นี้แหละที่หาต้น ปลูกมานั่นกับฝนตก
คนที่ป่า
หญ้าก็แห้งแห้ง จะได้เสียหญ้าออก
คนที่ป่า
หญ้าก็แห้งแห้ง จะได้เสียหญ้าออก จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วค่ะเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดไว้แล้วปลูกแตง ปลูกแตงสองตกใส่กันนี่ต้นนี้ ปลูกมานั่นกับฝนตก ปลูกเพี้ยไว้กัน มันนั่นกัน ปลูกเพี้ยไว้กัน มันนั่นกัน โอ้ ให้ไปเอาจ้ะ ยายต้องปอนก็สิปลูกพริกไปน้ำเนาะค่ะเนาะ มื่อนี้ก็สิปลูกแค่นี้แหละที่หาต้น จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วค่ะเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดมาแล้วปลูกแตง ปลูกแตงสอง ต้นใหญ่ออกมาปลูกก่อน ต้นใหญ่ออกมาปลูกก่อน จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงแล้วค่ะเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดมาแล้วปลูกแตง ปลูกแตงสอง ปลูกมานั่นกับฝนตก ก็เสียหญ้าท่านแล้วเนาะค่ะ ปลูกบักพริกอีกกันเด้อ ต้องเด็ดยอดออกที่ปลูกอยู่ปลูกกิน มื่อนี้ก็ที่ปลูกแค่นี้แหละที่หาต้น
อืม คุยกี่บาท
หืม
ผักก็ได้
หญ้าก็แห้งแห้ง จะได้เสียหญ้าออก ปลูกเพี้ยไว้กัน มันนั่นการที่ปลูกอยู่ปลูกกิน ค่ะเนาะ ปลูกหลายบ่ได้ ที่เกิดเบียร์ว่าหันไง คนไป เมื่อละเล็กละน้อยเนาะค่ะ มื่อนี้ก็ที่ปลูกแค่นี้แหละที่หาต้น แล้วพี่แก้ท้องปอนกันไหน งับไปเรื่อยๆเนาะค่ะกล่องหอยมันสิตั้ง จ้าเพื่อนๆอันนั้นก็ปลูกแตงเนาะค่ะเนาะสองแถวนี่ เฮ็ดมาแล้วปลูกแตง ปลูกแตงสองแถวค่ะเพื่อนๆ ที่แรกว่าที่ปลูกบักพริกเนาะค่ะเนาะก็เลยอยากปลูกแตง น้องปอนก็ปลูกบักพริกเนาะค่ะ ก้นไว้แล้วเนาะมาใส่ดีดีพี่น้อง มันตกมาใส่แต่ว่ากับว่าดีดอกมันเจ็บเนาะค่ะเนาะ